ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพ่อค้าขายแก้วธรรมดา เดินทางไปขายของในหมู่บ้านเล็กๆ มีจิตใจซื่อสัตย์ ไม่หลอกลวงลูกค้า ในหมู่บ้านนั้น มีหญิงชราผู้ยากจนคนหนึ่ง เก็บกล่องไม้เก่าๆไว้ในบ้าน ภายในกล่องมีอัญมณีล้ำค่า แต่เธอไม่รู้ว่ามันมีค่า คิดว่าเป็นแค่หินธรรมดา วันหนึ่ง มีพ่อค้าอีกคนผ่านมา เห็นอัญมณีในกล่อง แต่แกล้งทำเป็นไม่สนใจ แล้วเสนอแลกกับกระจกสีราคาถูก หญิงชราเกือบจะตกลง แต่พระโพธิสัตว์มาถึงพอดี เห็นอัญมณีแล้วกล่าวว่า นี่คือของล้ำค่า ข้าขอแลกด้วยแก้วทั้งหมดที่ข้ามี และจะเพิ่มเงินให้เจ้าอีกด้วย หญิงชราตกใจและซาบซึ้ง จึงมอบอัญมณีให้พระโพธิสัตว์ พ่อค้าอีกคนโกรธมาก แต่พระโพธิสัตว์กล่าวว่า ผู้มีธรรมไม่หลอกลวงแม้เห็นโอกาส คุณค่าที่แท้จริงอยู่ในใจ ไม่ใช่เปลือกนอก ข้อคิดธรรมะ อย่าตัดสินสิ่งใดจากรูปลักษณ์ภายนอก ความซื่อสัตย์คือธรรมะที่สร้างคุณค่าให้ชีวิต พระโพธิสัตว์ไม่ใช่ผู้ได้ของล้ำค่า แต่คือผู้ให้คุณค่าแก่ผู้อื่น